พระธรรมเทศนาแผ่นที่ สี่สิบเก้า ลำดับที่ แปด โดยหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีชื่อเรื่องว่า ทุกอย่างถ้าไม่ฝึกก็ไม่เป็น
วันนี้เป็นวันพระ วันนี้ ตรงกับวันที่แปด ตุลาคมพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันแรมแปดค่ำ เดือนสิบ เป็นวันพระ ปฏิบัติธรรมของพวกเรา วันนี้หลวงพ่อได้เห็นคณะศิษย์ลูกหลาน ศรัทธาญาติโยม มา เข้าสู่วัดวาศาสนา นี่ท่านนายอำเภอนายูงของเรา มานั่ง ไหว้พระสวดมนต์ร่วมกับพวกเราด้วยวันนี้ แล้วก็มี หัวหน้าสพป เขตสี่ แล้วก็มีทั้งตำรวจ ข้าราชการครูบาอาจารย์มากมายวันนี้ ที่เขามาปฏิบัติธรรม หลวงพ่อ เห็นพวกเราท่านทั้งหลายแล้วก็ ปลื้มใจ เพราะว่า ถ้าว่า พวกเราสนใจใฝ่ธรรมะ ในยุคใดสมัยใด ในยุคนั้นสมัยนั้นในชุมชนกลุ่มนั้น ก็จะเป็นผู้มีเหตุผล คนที่มีเหตุผลอยู่ด้วยกัน รู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักสิ่งควรไม่ควรรู้จักสูงรู้จักต่ำรู้จักผู้น้อยผู้ใหญ่รู้จักสัมมาคารวะ ถ้าพวกเรารู้จักกาลเทศะบุคคลอยู่ด้วยกัน ถึงจะอยู่มากมาย หลายหมู่หลายคณะก็ร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากัน เพราะเหตุใดเพราะว่า รู้จักการเป็นอยู่รู้จักการวางตัวของพวกเราท่านทั้งหลาย แต่ถ้าพวกเราท่านทั้งหลายไม่มีธรรมะคือไม่มีหลักเหตุผล ธรรมะคือหลักเหตุผลถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันไม่มีเหตุไม่มีผล อยู่ด้วยกันมากมาย พวกเราก็หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ เพราะมีแต่เรื่องอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรต่อกัน พวกเราจะหวังและจะมีความสุขไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่รู้จักสิ่งควรไม่ควร พอหลวมปากก็พูดออกไปไม่รู้จักไม่รู้จักผู้น้อยผู้ใหญ่ไม่มีสัมมาคารวะ สิ่งเหล่านี้พวกเราท่านทั้งหลายหลับตานึกคิดดูให้ดีก็แล้วกัน พวกเราจะหาความสุขได้ไหม ถ้าเรามีลูกขึ้นมา ลูกอยากจะด่าพ่ออยากจะด่าแม่ อีนั่นไอ้นี่ขึ้นมา เเราจะรับได้ไหม แล้วก็ผู้น้อยก็เหมือนกันด่าผู้ใหญ่อย่างเนี้ย ผู้ใหญ่ก็รับไม่ได้เพราะเหตุไร เพราะว่าการวางตัวและการไม่รู้จัก การวางตัวไม่รู้จักกาลเทศะบุคคล ต่างคนก็ต่าง หาความสงบสุขไม่ได้ในชุมชนของพวกเราเพราะนั้นพวกเราก็มา สู่ธรรมะสู่วัดวาศาสนามาอบรม มาหาหลักเหตุผล มาฟังหลักเหตุผล หลักของพระพุทธศาสนาถ้าพอพวกเราศึกษาให้ลึกซึ้งลงไปแล้ว พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ของพระพุทธเจ้า มีมากมาย ที่พวกเราจะต้องได้ศึกษา ในเมื่อพวกเราได้ศึกษาแล้วพวกเราจะรู้ได้ว่า เราจะอยู่ในสถานะไหน ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ แต่ละคน ไม่เหมือนกัน ในเมื่อเราเป็นพ่อแม่เราก็วางตัวกับลูกอย่างไร เมื่อเราเข้าไปหาครูบาอาจารย์พระสงฆ์เราควรวางตนอย่างไร ในเมื่อเราเป็นพระสงฆ์ เราอยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นศากยบุตรพุทธชินโนรส เราปฏิบัติตนอย่างไรอย่างนี้ ในเมื่อเราเป็นหัวหน้าเราควรวางตนอย่างไรเมื่อเป็นลูกน้องเราควรวางตัวอย่างไร มันมีอยู่ในสถานะของตนเองทั้งนั้นถ้ารู้จักสถานะรู้จักการวางตัว มองตัวเองอย่าลืมตัว ให้มองตนเองไว้อยู่เสมอ พวกเราไปอยู่ณสถานที่ใด ร่มเย็นเป็นสุขด้วยการทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะรู้จักการวางตัวรู้จักกาละการสถานที่บุคคล ควรจะวางตนอย่างไร นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาท่านสอนไว้มีหลายระดับ ถ้าพวกเราได้ศึกษาแล้ว ระดับการอยู่ด้วยกันในชุมชน แล้วก็การวางตัวเฉพาะตนเอง การวางตัวเฉพาะตนเองนั่นคืออะไร การคิดอะไร เดี๋ยวนี้เราคิดผิดและคิดถูก คิดเป็นสัมมาทิฏฐิหรือคิดเป็น มิจฉาทิฏฐิหรือคิดสัมมาทิฏฐิคิดในใจของเรา เมื่อคิด ไม่ดีทำออกไปก็ไม่ดีพูดออกไปก็ไม่ดี ถ้าเราคิดดี ทำออกไปก็ทำดีถ้าพูดออกไปก็พูดดี เพราะนั้น หลักของพุทธศาสนาท่านจึงให้อบรมใจ ให้อบรมจิต อบรมตัวผู้รู้ ตัวนึกคิดนั่น ตัวนึกนึกคิด ตัวนึกคิดไม่มีตัวตนตัวนึกคิดตัวนี้ แต่อบรมในหลักของพุทธศาสนาให้อบรมตัวนึกคิด จะทำยังไงตัวนึกคิดนี้จะจะมีเหตุมีผล ให้มองเขามองเรา ในเมื่อเราคิดแล้วไปทำให้กับเขาเขามีความรู้สึกอย่างไร ในเมื่อนึกคิด ไปในทางที่ถูกต้อง เราไปเกื้อกูลหนุนเขาช่วยเหลือชุมชนกลุ่มของเขา เขามีความรู้สึกอย่างไร เขาก็เช่นเดียวกัน ถ้าเขาคิดไปในทางที่ดีมาเบียดเบียนเรา เรามีความรู้สึกอย่างไร ถ้าเขาคิดในทางที่ดีมาช่วยเหลือเกื้อกูลหนุนเรา ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์เราในเมื่อเรามีความจำเป็น หรือเจ็บไข้ได้ป่วยตกทุกข์ได้ยาก เขามาช่วยเหลือเราเรามีความรู้สึกอย่างไร นี่แหละอันนี้ก็คือเขาเราเขาเราสรุปแล้วก็คือทีนี้ เรา จะอบรมอย่างไร ในหลักของพระพุทธศาสนาอบรมอย่างไรเอาศีลธรรมเข้าสู่จิตใจ นี่แหละเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องศึกษาอะไรท่านี้ เพราะธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มากมาย ก็สุดแท้แต่ ครูบาอาจารย์จะหยิบ อันไหนออกมา บอกกล่าวหรือแสดงให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง ท่านจะพูดเรื่องทาน หรือท่านจะพูดเรื่องศีล หรือท่านจะพูดเรื่องสมาธิ เรื่องถึงท่านจะพูดเรื่องปัญญา คำว่าปัญญาคำนี้ก็มีมากหลายอีก ปัญญาทางโลก ปัญญาหาเลี้ยงชีพ ปัญญาที่ เบียดเบียนตนและผู้อื่น การเบียดเบียนคนอื่นก็ปัญญาเหมือนกันนะ แต่เป็นมิจฉาทิฏฐิปัญญา คิดด้วยปัญญาตัวเองแล้วก็คิดทำออกไปให้คนอื่นเดือดร้อน อันนี้ก็เป็นปัญญาเหมือนกัน แต่ว่าสัมมาปัญญาเนี่ยสัมมาทิฏฐิปัญญาเนี่ย คือคิด จะคิดอะไรไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น คิดอะไร มีแต่พยายาม ส่งเสริม คนอื่นและตนเองให้มีความสุข ไม่คิดเบียดเบียน คนอื่นเขาไม่คิดเบียดเบียนตนเอง นี่แหละอันนี้คือใช้ปัญญาเหมือนกัน เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาท่านสอน ไว้มาก แต่ครูบาอาจารย์บางทีท่านก็พูดเรื่องทาน ทาน ทำไมจึงสอน ให้คนให้มีทาน ถ้าคนสอนให้คนไม่รู้จักการเสียสละ เป็นคนขี้ตนีทีเหนียว ไม่มีการแบ่งปัน ไม่การไม่มีการเอื้อเฟื้อเอื้ออารีกับใครๆต่างคนก็ต่างอยู่ เห็นใครเห็นใครนิดๆหน่อยๆก็โทษโกรธเคืองกัน ผลในสุดก็เบียดเบียนกันรังแกกัน เพราะ ไม่เข้าใจกันไม่มีการยืดหยุ่นต่อกัน โลกทั้งโลกในยุคนั้นสมัยนั้น ก็หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้เพราะอะไรเพราะโลกไม่มีน้ำใจต่อกัน อันนี้ก็คือทานศีล โลกทั้งโลกไม่มีกฎไม่มีระเบียบ ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง ผู้ใดมีอำนาจผู้ใดมี บริษัทบริวารมาก คนไหนที่มี กำลังที่เหนือกว่าก็เบียดเบียนคนที่มีกำลังที่ด้อยกว่า อันนี้จำเป็นจะต้องมีกฎระเบียบคือเป็นผู้มีศีล ศีลคือคุ้มครอง การเป็นอยู่ของพวกเราท่านทั้งหลาย ท่านี้ยังไม่แล้วนะยังมีทานมีการเสียสละแล้วยังมีการ คุ้มครองในการเป็นอยู่แล้ว ท่านยังให้เน้นหนักไปทางเรื่องสมาธิอีกทีนี้ แต่เพียงแต่ว่าการคุ้มครองท่านนั้นมันยังไม่พอมันยังทะเลถลายไปอีก ใจมันยังไม่มีเหตุมีผลพอ เพียงแต่สติคุ้มครองเท่านั้นนะมันยังหลุดออกไปได้อยู่ ท่านต้องให้มีสมาธิเข้าไปอีกเถอะ สมาธิในการดูใจของตนเอง เราจะคิดนึกคิดเรื่องอะไรมันจึงจะถูกต้องมันจึงจะเป็นธรรมมันจึงจะมีเหตุมีผลสมบูรณ์ที่สุด นี่แหละอันนี้คือสมาธิใช่ไหมสมาธิเนี่ยจะทำยังไงจิตใจให้เป็นสมาธิได้ เพราะมันทะเลถลายมันวอกแวกอยู่ตลอดเวลาเวลาอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย พอนั่งไปก็เห็นใจคิดไปที่ไหนก็ไม่รู้ นู่นจนกว่าจะออกจากสมาธิแล้วนะ จึงจะรู้ได้ว่าเรานั่งสมาธิเป็นยังไงฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อยากจะให้พวกคณะสัตยาญาติโยมทุกๆท่านนะศึกษาเรื่องสมาธิเนี่ย สมาธิเนี่ยไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดนะไม่ใช่ของพระนะ เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคน ที่จะเข้ามาแล้วก็นั่งสมาธิ เมื่อจิตใจของเรารวมสงบเป็นหนึ่งแล้วนะ พวกเราจะได้รับความสุขกายสบายใจสุขใจนะพูดง่ายๆคือสุขใจนะไม่ใช่สุขกายสุขกายก็เป็นผลพลอยได้เท่านั้นเอง แต่สุขใจนั่นนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เรื่องสมาธิต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกไม่ได้นะสมาธิเนี่ยต้องฝึก พระพุทธเจ้าท่านไปฝึกถึงหกปีอยู่ในป่าดงพงไพรอยู่ตามลำพังพระองค์เอง ขณะท่านเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านยังไปฝึกสมาธิอยู่ในป่า พวกเราคิดดูให้ดีสิพระพุทธเจ้าท่านไปยังไงท่านจะไปฝึกอยู่ในป่าตามลำพัง ท่านฝึกยังไง ท่านลองผิดลองถูกลองถูกลองผิดตั้งหกปีพวกเราคิดดูสิพวกเรามาวัดเพียงวันเดียวเท่านี้นะผิดสถานที่เท่านี้นะ พวกเราก็ยัง ไม่สบายใจไม่สบายกายละอันนี้พระพุทธเจ้าอยู่ในเวียงวัง ความสุขขนาดไหน ท่านยังไปอยู่ตามลำพังอยู่โคนต้นไม้อีกต่างหาก ไปดูสิตรงที่ท่านตรัสรู้นะ ก็มีต้นโพเท่านั้นเองที่ท่านไป ปฏิบัติที่ไปนั่งภาวนา ที่นั่งบำเพ็ญ ท่านสู้ขนาดไหนเนี่ย คิดดูสิพระพุทธเจ้าบรมครูของพวกเราเนี่ย ท่านไปทดลองทดสอบอยู่นั่นน่ะไปนั่งภาวนาใครใครจะรู้ท่านว่าท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพราะไม่มีวิทยุโทรศัพท์โทรทัศน์ติดตามเหมือนทุกวันเอง ในเมื่อท่านไปอยู่ตามลำพังอย่างนั้นห่างไกลจากกรุงกบิลพัส หลายร้อยกิโลนะเขาว่าหลายร้อยกิโลนะจากกรุงกบิลพัสมาถึง ต้นโพพุทธคยา ทุกวันเนี่ยเนี่ย ในเมื่อท่านมาบำเพ็ญอยู่ตามลำพังอย่างนั้น การบิณฑบาตการอยู่การฉันการขบการฉันการเป็นอยู่ทุกอย่าง พระองค์เป็นอยู่อย่างไร ไม่ใช่ธรรมดา เออเพราะนั้น เมื่อพระองค์ไปค้นคว้าศึกษาเป็นเวลาถึงหกปีทั้งที่ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นกษัตริย์ เกิดมาจากเวียงจากวัง มีความสุขมาแต่ อ่อนแต่ออกแต่เด็ก ต่อมาก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินสมบูรณ์ แต่ท่านหนีออกจากเวียงวัง เพราะท่านอยู่ในเวียงวังไม่สามารถที่จะคิดค้นคิด หาสิ่งที่ ดีๆได้ ท่านจึงออกมาจากเวียงวัง มาอยู่ตามลำพังมาค้นคิด คิดหาวิธีการจะทำยังไงจึงไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ที่ท่านถ้าจะว่าไป สิทธัตถะนี่กลัวมากกลัวความตายแก่เจ็บตายท่านกลัวเพราะท่านเห็นแล้วโอ้จะทำยังไงจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร จะมีทำยังไงจึงจะไม่มาเกิดแก่เจ็บตาย จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายทำยังไง นี่แหละท่านจึงไปค้นคว้าศึกษาอยู่ตามลำพัง วันเดือนหกเพ็ญนั่นน่ะ ปีนี้ว่า พุทธชยันตีนะก็คือ พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นในโลกหกร้อยปี หกร้อยปีพอดี คำว่าหกร้อยปีเนี่ยก็คือนับปีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แต่ว่า สองพันห้าร้อย ปีเนี่ย ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีเนี่ย คือพระพุทธเจ้า ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าปรินิพพานนับนับปีพระพุทธเจ้าปรินิพพานว่าสองร้อยห้าสิบห้าปี แต่ณถ้านับพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็น สองพันหกร้อย ปีพอดีปีนี้นะ นี่แหละ ปีนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะนับว่าเป็นหกร้อยปี สองพันหกร้อย ปี นี่แหละพระพุทธองค์ได้ค้นคว้าศึกษาทดลอง อยู่ตามลำพังพระองค์เอง จนได้ตรัสรู้ในวันเดือนหกเพ็ญนะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง พระพุทธองค์ลำบากขนาดไหนเพราะนั้นพวกเรามา ไหว้พระสวดมนต์มานั่งภาวนาอยู่ตามลำพังอย่างนี้ อยู่ในกุฏิอย่างนี้มีไฟฟ้าใช้อย่างนี้มีห้องน้ำห้องนงห้องน้ำอย่างนี้ พวกเรายังคิดว่าลำบากอยู่เหรอฮะให้ถามตนเองนะ ถ้าว่ามันมันจะต้องการสะดวกมันสะดวกกว่านี้ใช่ไหม พอคิดไปคิดมาถึงคิดให้สุดดูสิ ถ้าเมื่อเฒ่าแก่ชรามาเมื่อตายไปแล้ว มันจะสุขอย่างนี้ไหม เมื่อตายไปแล้วนะเข้าเราไปอยู่ใน โรงแคบๆมันสุขไหม เขาปิดอีกต่างหากมันเป็นยังไง เราเคยเห็นไหม เราจะอยู่อย่างนั้นไหม สิ่งเหล่านี้เราต้องคิดดูให้สุดๆนะ เมื่อคิดสุดๆแล้วมันจะวางปล่อยวางที่ใจของเรา มันปล่อยวางที่ใจของเราอันนี้ไม่ใช่เอาความตายมาขู่กันให้คิดดูให้ดี ให้คิดดูให้ดีคิดให้สุดๆจนสุดของชีวิตของเราคืออะไร เพราะทุกคนมันจะต้องผ่านไปจุดนั้น ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้จุดนั้น นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านมองให้มอง มองมองอะไรให้มองสุดๆเมื่อมองสุดแล้ว เราจะมีการปรับปรุงแก้ไขตัวเองอย่างไร นี่แหละทีนี้ท่านบอกว่าเมื่อท่าน ได้มองสุดแล้วท่านก็ ค้นคว้าศึกษา จนได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในวันเดือนหกเพ็ญนั้น อันนี้คือวันสูตรสำเร็จ จากนั้นท่านก็ได้นำธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ออกมาประกาศเผยแผ่ ให้แก่พวกเราได้ฟังได้ศึกษาประกาศเผยแผ่ ออกมาคือพระธรรม พระธรรมคือคำสอน ในเมื่อท่านประสบความสำเร็จแล้วเหมือนกับ ประสบความสำเร็จในการเกษตร หรือการ พาณิชย์ หรือการอะไรก็ตามโรงโรงโรงแรม ธนาคารธนาคารอะไรก็ตามเมื่อประสบประสบความสำเร็จเขียนแผนที่ คล้ายๆกับว่า ร่างขึ้นมาว่าวิธีที่ข้าพเจ้าสำเร็จ ประสบความสำเร็จในคราวนี้ในครั้งนี้ เป็นมาอย่างไร อันนี้ก็ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่า ตัวของท่านเอง ที่ท่านประสบความสำเร็จมานั้นประสบความสำเร็จมาด้วยได้ด้วยอย่างไร มีความอดทนมากน้อยแค่ไหน อย่างนี้อันนี้พระพุทธองค์ท่านก็ได้บำเพ็ญมา ท่านเห็นอะไรท่านเดินมายังไง ท่านได้คิดยังไง หลังจากนั้นท่านทดลองยังไง ทดลองอะไรบ้างในขณะที่อยู่หกปีนั้น ที่โคนต้นโพนั้น ทดลองผิดทดลองถูกทดลองอะไรต่อมีอะไรมากมาย จนไปหาดาบสทั้งสองอีก ดาบสทั้งสองก็สอนอีก สอนแต่ท่านสอนแต่เรื่องสมาธิดาบสท่านไม่ได้สอนเรื่องวิปัสสนาปัญญาเนี่ย ไม่ใช่ทางท่านก็บอกว่าไม่ใช่ทางมันนอกนอกเหนือนอกเหนือจากนี้กว่านี้อีก จากนั้นท่านก็มาบำเพ็ญอยู่ตามลำพัง จนได้ตรัสรู้อย่าง หลวงพ่อได้พูดนะวันเดือนหกเพ็ญพอได้ตรัสรู้ท่านก็ได้นำธรรมคำ สอนออกมาประกาศเผยแผ่อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ศึกษา แต่นี้มามาพูดเรื่องหลวงปู่มั่นทีนี้ หลวงปู่มั่นเนี่ยเป็นตระกูลของพระกรรมฐานในยุคนี้สมัยนี้แต่อาจารย์ของหลวงปู่ปู่มั่นมีไหม อาจารย์ของหลวงปู่เสามีไหมก็ต้องมีแต่ว่าท่านไม่ได้บันทึกเอาไว้เป็นตัวหนังสือ เพราะในยุคนั้นการ หนังสือของท่านก็ไม่ ยังไม่มี เพราะลุกยุคก่อน พอมาถึงยุคหลวงปู่มั่นเนี่ยก็ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นก็ครูบาอาจารย์ หลายองค์อย่างหลวงตามหาบัวอย่างนี้ ท่านก็ได้บันทึก เป็นแนวทางเอาไว้ว่าครูบาอาจารย์ยุคหลวงปู่มั่นท่านสอนอย่างไร ท่านแนะนำอย่างไร แต่ครูบาอาจารย์ยุคเก่าอย่างหลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศอย่างนี้ บางองค์ท่านก็เขียนได้บ้างแต่ไม่ชัดเจนเหมือนหลวงตามหาบัว แต่หลวงตามหาบัวท่านเขียนไว้ชัดเจนแต่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นท่านก็สอนแนวแถวเดียวกันทั้งหมด ในเมื่อครูบาอาจารย์เหล่านั้นสอนลูกศิษย์ของท่านก็มี จากนั้นก็ท่านบันทึก แนวความคิดและในการสอนของแต่ละองค์ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ท่านก็สอนในลักษณะเดียวกันก็คือ พระพุทธเจ้าท่านนั่งภาวนาท่านกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก เท่านั้น เออกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้ามีสติสัมปชัญญะ หายใจออกมีสติสัมปชัญญะ รู้ว่าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจออก กำหนดลมหายใจ แต่หลวงปู่มั่นท่านเวลาหายใจเข้า ให้บริกรรมว่าพุทธด้วยนะเพื่อให้มันยาวขึ้นให้มีสติพุทธ หายใจออกโธ หายใจเข้าพุทธ หายใจออกโธ อันนี้คือหลวงปู่มั่นท่านเพิ่มก็อีก แต่ในหลวงพ่ออินเพิ่มเขาอีกทีนี้ เพราะว่ากรรมฐานของพระพุทธเจ้าท่านวางไว้ตั้งสี่สิบอย่างนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ อันไหนก็ได้ที่จะทำจิตใจให้สงบแต่หลวงพ่อหลวงปู่มั่นท่านเนี่ยให้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่หลวงพ่อเพิ่มเขาอีกว่าให้ทดลองลูกหลานให้นับดูนะ หายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับสอง หายใจเข้านับสามนับสี่นับห้าจนถึงร้อย และกลับมานับหนึ่งอีกหนึ่ง นับนี่ได้อะไรนับหนึ่งคือหายใจเข้าเนี่ยเป็นเลขคี่นะหนึ่ง หายใจออกเป็นเลขคู่สอง หายใจเข้าเป็นเลขคี่สาม หายใจออกเป็นเลขคู่สี่ ไปถึงร้อยถ้าถึงร้อยไม่เผลอนะนับถึงร้อยเนี่ยไม่เผลอยังอยู่ได้ นับถึงสิบสักห้าหกเจ็ดแปดครั้งเก้าครั้งสิบครั้ง พอนับเสร็จแล้วให้มากำหนดภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะเพื่อการทดสอบเพื่อการทดลองตัวของเราดู ถ้ามัน จะหลงหรือมันจะเผลอนะมันจะเบอเบอใช่ มันจะลืมหายใจเข้ามันจะเป็นเลขคู่หายใจออกมันจะเป็นเลขคี่นะ มันสลับกันแปลว่าเราเผลอสติแล้วกลับมาใหม่อีก นับหนึ่งอีกนะ นี่แหละอยากจะให้พวกเราท่านทั้งหลายทดลองดูสิอย่างนี้แหละคือกรรมฐาน หลวงพ่อมั่นใจว่าไม่ผิดไม่ผิดตามทำนองไม่ผิดตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าวางเอาไว้เพราะว่าพระพุทธเจ้าวางเอาไว้ถึงกรรมฐานสี่สิบอย่าง แต่สุดแท้แต่เราจะกำหนดอะไรพุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณของพระธรรมระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ระลึกกำหนดลมหายใจเข้าออกระลึกถึงมรณะนุสติระลึกถึงความตายและก็กำหนดลมหายใจ อย่างนี้มีตั้งสิบอนุสติสิบนะ เพราะนั้น จะเพิ่มก็เป็นสิบเอ็ดกำหนดลมหายใจนับหนึ่งนับสองก็ไม่น่าผิดนะถูกต้องอยู่แล้วนะ เราอยากจะให้มีสติ ในการนับอันนี้ก็คือ ให้พวกเราท่านทั้งหลายทดลองดูหายใจเข้าพุทหายใจออกโธถ้ามันไม่อยู่ บางคนก็บริกรรมพุทโธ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  เอาจิตของเราเอาใจของเราเอาตัวผู้รู้ของเรานะ ให้กำหนดอยู่พุทโธอย่างเดียวนะ อันนี้พุทโธพุทโธอย่างเดียว อันนี้ก็ เป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันทำให้จิตใจของเราไม่มีช่องออกไม่มีช่องทางไปทางอื่นให้อยู่กับพุทโธทีเย็บ ถ้ามันมีไม่มีช่องนั่นแหละจิตใจของเราจะเข้ารวมเข้าสู่ความสงบ ลงได้ สรุปแล้วก็คือเราพยายาม ไม่ให้ใจของเราโป่งฟุ้งออกไปข้างนอก เพราะเดี๋ยวนี้ใจของเราไม่มีกำลังใจของเราอ่อนล้าบางทีคิด เอออ่อนเออระเหยจะไม่รู้จักวิธีการสงบจิตสงบใจไม่ไม่รู้จักวิธีการสงบ เออจนไม่มีสติอยู่กับตัวเองปล่อยปะละเลยคิดเออระเหยลอยลงไปเตลพีตะวัน เออเผลอๆจะเป็นบ้าเป็นบอเพราะความคิดของตนเอง เออพอเข้ามาใกล้ๆเลยจะสะดุ้งเฮือก เออพอมีสติขึ้นมาแต่ขณะนั้นไม่รู้ว่าคิดไปทางไหน สิ่งเหล่านี้ถ้ามันคิดมากมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เอาสติอยู่กับตัวเองคนที่มีสติอยู่กับตัวเองดีดีทั้งนั้นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ให้นั่งภาวนา พยายามฝึกหัด นั่งภาวนา พวกเรานับว่าโชคดีนะ โชคดียังไง ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นท่านสอนวิธีการปฏิบัติมีวิธีการภาวนา ท่านสอนพวกเราแล้วก็เดินวิธีเดินเดินมรรคเดินวิปัสสนาเดินอย่างไรท่านก็สอนอีก ถ้าพวกเรา ถ้าพวกเราทำจิตใจให้สงบเป็นพื้นฐานซะก่อน ยังค่อยเรียน ใครเขาว่าอันดับแรกเนี่ยอยากจะให้พวกเราเรียนกอไก่ถึงหอนกฮูกซะก่อน ต่อไปยังค่อยผสมสระอะสระอา จริสรีเข้าไป จากนั้นก็ผสมอ่านอ่านออกแล้วพยายามอ่าน การเนี่ยคืออะไร อะไรกอกงกอกลอะไร ใส่กอไก่ ใส่ขอไข่ว่ายังไง เราจะอ่านออกเขียนได้ถึง อันดับแรกเนี่ยถ้าว่าเรา ยังเรียนกอไก่ถึงหอนกฮูกก็ยังยังจำไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเราจะไปเรียน ผสมสระอะเข้าไปเนี่ย มันก็คงจะเป็นไปอย่างนั้นได้ยาก เพราะนั้นอันดับแรกพยายามทำจิตใจให้สงบซะก่อน เป็นพื้นฐานซะก่อนในเมื่อเป็นพื้นฐานแห่งความสงบแล้ว นะพวกเรายังค่อย ปฏิบัติ หรือว่า เดินวิปัสสนาต่อไป ทำจิตใจให้สงบแล้วว่าสมถะนั่นนะพวกเราสมาธิ สมาธิหรือสมถะเนี่ยคืออันเดียวกัน และวิปัสสนาวิปัสสนาคือการค้นคิดหาหลักเหตุผล ในการประพฤติปฏิบัติเพราะจิตใจของเราไปติดไปคล้องไปลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งไหนบ้าง ค้นคว้าศึกษาดูดูใจของตนเองจากนั้นก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ สรุปแล้วก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพวกเราให้ศึกษานะสรุปแล้วก็คือให้ศึกษานะ แล้ววันนี้ หลวงพ่อก็คงจะไม่พูดอะไรมากตอนนี้ไปให้พวกเราคณะศรัทธาญาติโยมนั่งสมาธินะ หลวงพ่อบอกกับพระว่าให้เอาเทศ ที่หลวงพ่อไปอบรมที่วัด โนนนิเวศมาเปิดซ้ำอีกพระท่านบอกว่าเอาเอาเทศวัดหลวงพ่อ ทูลที่ สงพระธาตุก็รู้สึกว่าหลวงพ่อเทศ เป็นพื้นฐานได้ดีอยู่ เอาทดลองทดลองฟังดูนะ นั่งสมาธิฟังนะบัดนี้นะ เพราะพวกเราก็มาเพื่อการศึกษานะ เพื่อการศึกษามันต้องฟังฟังให้มากเอาไว้ แล้วจากนั้นเราจะได้เลือกนำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายใจของเรา ถ้าพวกเราไม่ได้ฟังไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนเรียนรู้ให้กว้างขวาง เราก็ มันก็สงสัยอยู่อย่างเก่านั่นแหละถ้าพวกเราเรียนรู้เรื่องต่างๆรอบด้านรอบข้าง แล้วพวกเราจะนำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายวาจาใจของเราอย่างไรพวกเราจะเลือกได้นะพวกเรารู้นะ แต่พวกถ้าพวกเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ให้กว้างขวางแล้ว มันก็มันแคบพอมันแคบเข้าไปแล้วก็ใครซักจูงไปยังไง เราก็เชื่อตามเขา บางทีเขาสุจูงเข้าป่าเข้าดงป่าดงพงไพ่ยังไงก็ไม่รู้ เราไม่ได้ศึกษาถ้าเราศึกษาแล้วเราเปรียบเทียบทันทีเลย เขาพูดอย่างนี้เพราะอะไรทำไม เออ เราจะ เปรียบเทียบกับว่ามันถูกทำคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมที่เราได้ศึกษาได้ยินมาอย่างนี้ เออเราจะรู้จักวิธีการปรับปรุงแก้ไขตัวเองเราจะไม่เชื่อใครง่ายๆ แต่ถ้ามันมีเหตุผลแล้ว ยอมสิโรราบเลยเชื่อเลยอันนี้มีเหตุผลใช่ถูกต้อง อย่างนี้นะแต่ถ้าว่ามันดูเอ๊ะไม่น่าจะถูกนะ มันจะผิด ต่อหลักธรรมคำสอนนะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราได้ศึกษา ได้เรียนได้ศึกษาได้ฟังมาพวกเราจะแยกแยะออกออกนะเอาเปิดฟังเลยนะทีนี้นะเอาเริ่มเลยนะนะเอานั่งสมาธินะทีนี้นะพวกเรานะ